ลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าสัญญาณที่บ่งบอกว่าเราฟิตหุ่นได้ถูกทางแล้วคืออะไรนะครับ คือถ้าเอาในแง่ของการฟิตหุ่นเราก็ต้องมีการออกกำลังกายเนาะและการออกกำลังกายนั้นก็คือการทำ weight training เพราะการทำ weight training คือการทำให้กล้ามเนื้อแข็งแรงมีความฟิตมีความ firm ได้นั่นเองนะครับและสัญญาณที่จะบอกว่าเฮ้ยเราทำมาถูกทางแล้วคืออะไร นั่นก็คืออาการปวดเมื่อยตึงล้าตามบริเวณกล้ามเนื้อที่เราเล่นนั่นเองครับสมมติวันนี้นะเป็นโปรแกรมการเล่นอกของเรา และเรารู้สึกเลยอะครับว่าหลังจากที่เราเล่นเสร็จเรามีอาการปวดเมื่อยตึงระบมล้าบริเวณกล้ามเนื้อช่วงอกอย่างเงี้ยครับเฮ้ยถ้าเรารู้สึกอย่างเงี้ยผมขอแสดงความยินดีด้วยครับว่าเรามาถูกทางแล้วโอเคไหมครับเพราะถ้าเกิดว่าเราเล่นแล้วมีอาการแบบนี้แสดงว่าเฮ้ยกล้ามเนื้อเขาเล่นแล้วมันโดน แล้วเขาก็จะได้มีการพัฒนาไปในทางที่ดี ไม่ใช่ว่าโอ้โหพอเล่นไปแล้วมันไม่ปวดไม่เมื่อยไม่ตึงไม่ล้าไม่รู้สึกอะไรเลย <laughs> ถ้าเป็นแบบนี้ไม่โอเคละนะครับแสดงว่าเราน่าจะเล่นเบาไปหรือไม่ก็อาจจะเล่นผิด แต่แน่นอนนะครับว่าอาการปวดเมื่อยเนี่ยมันก็ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ปวดแบบพอดีพอดีนะ ไม่ใช่แบบปวดเจ็บจี๊ดอะไรขึ้นมาอันนี้อันตรายละอันนี้ก็ไม่ดีแสดงว่าเราน่าจะเล่นหนักไปโอเคนะครับการปวดเมื่อยของเราก็คือมันจะปวดตึงๆอยู่สักประมาณ หนึ่งถึงสอง วันอ่ะมากสุดไม่เกิน สาม วันนะครับจะอยู่ประมาณนี้ และรอดูผลลัพธ์ได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในอาการแบบนี้นะเราจะมีการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆกล้ามเนื้อจะฟิต firm ขึ้นเรื่อยๆแล้วเราก็จะเล่น weight ได้ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย และผลลัพธ์ในการฟิตหุ่นปั้นหุ่นของคุณก็จะดีมากๆด้วย ถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ